สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพถ่ายในสายพระเนตรเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีฉายภาพในหลวงพระราชินีเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมภายหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2563 ซึ่งเป็นวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระดำเนินจากหน้าศาลาสหไทยสมาคมเพื่อทรงทักทายประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดทุกพระองค์แย้มพระสวนและโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนไปถึงด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเลี้ยวขวาไปถึงหน้าศาลหลักเมืองโดยมีประชาชนเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางต่างโบกธงชาติไทยธงพระปรมาภิไธยวปรธงพระนามาภิไธยสทปลิวไสวพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จผ่านเส้นทางถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางถนนราชดำเนินนอกแล้วเสด็จลงจากรถยนต์พระที่นั่งบริเวณหน้ากองทัพภาคที่ 1ทรงพระดำเนินเพื่อทรงเยี่ยมเยือนประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จการนี้เพจเฟซบุ๊กของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ได้เผยแพร่ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ที่ทรงฉายผ่านสายพระเนตรด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ